ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทดลองเผาถ่าน นะครับ ด้วยเตา ไร้ควัน ท่อสามนิ้วนะ เป็นท่อเล็กพอดีปัญหาเหล็กที่ สี่นิ้วไม่ได้นะผมก็เลยต้องใช้สามนิ้ว ส่วนในด้านฐานผมก็ใช้เป็นอิฐบล็อก สามก้อนตั้งขึ้นมานะ โดยการขุดหลุมแล้วก็ก้อนที่สี่นี้เป็นแบ่งครึ่ง วางอย่างนี้นะ วางชนกัน สามก้อน ปิดหมดเลย ปล่อยให้ ขึ้นข้างบนอย่างเดียวท่อข้างบนอย่างเดียว ครับก็จะ พอดีผมบรรจุ ไม้ฟืนไว้ ตั้งแต่เมื่อคืน นะครับผมก็เลย ไม่ได้ถ่ายให้ดูว่าการใส่ ฟืนยังไงอันนี้คือฟืนที่เหลือผมจะใช้เป็นเชื้อเพลิงในการ เผา ครับโดยกันด้านล่างแล้วก็จะใช้สังกะสีเก่าพวกนี้ สังกะสีเก่าเพื่อที่จะหุ้มเป็นฉนวนหุ้ม กัน อากาศเข้าไปกระทบถัง โดยตรง ครับซึ่งมีผล ความร้อนก็จะ แทรกขึ้นมาตาม ร่องสังกะสีนะ ในด้านข้างในส่วนด้านข้าง ด้านล่างก็จะปิดหมด โอกาสที่จะ ในส่วนของ ด้านบน ด้านบนก็จะเอา ดินเหนียวนะครับ เอาดินเหนียวมา อุด รูอุด รอยรั่ว ระหว่างรอยต่อต่างๆนะครับเพื่อไม่ให้แก๊ส ซึมออกมา หรือรั่วออกมาได้นะครับผมเริ่มจุดไฟเผาเวลา เจ็ดจุดสามศูนย์ น.นะครับ ก็จะเผาแต่ก็ยังไม่ได้ใช้พัดลม ในส่วนของพัดลม เป่าผมก็จะเอา blower นะครับ เป่าลม โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ซึ่งอยู่บนหลังคานะครับ ต่อมาแล้วก็เสียบ blower โดยตรงเลย ให้แผงที่ใช้ ตอนนี้เป็นช่วงเช้าผมก็จะใช้แผงเป็นแผง สามร้อยแปดสิบ วัตต์ ผมต่อไว้อนุกรมกันไว้สามแผงแล้วก็เป็นแผงอะมอร์ฟัสอีกสองแผงต่ออนุกรมกัน ไฟที่ได้เป็นโวลต์โวลต์ดิบก็จะอยู่ที่สามร้อย สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยโดยประมาณ แต่ช่วงกลางวันแดดจัดๆก็จะโวลต์ลอยก็จะไปถึงสามร้อยนะครับ อันนี้ก็จะใช้ blower เป่า ในช่วงเช้าโวลต์ก็จะไม่ถึงนะโวลต์ก็จะอยู่ร้อยกว่า แต่จริงๆแล้ว blower นี้มันเป่าแรงเกินนะถ้าถ้าโวลต์อยู่ที่ร้อยกว่านี้ก็จะลมก็จะแรงเกินทำให้ไฟมันก็จะกระพือออกมาด้านนอก ในด้านหน้าส่วนฐานนี้นะฮะแต่ถ้าแดดจัดๆมาอีกก็จะเปลี่ยนเป็นใช้แผงเดียวอะมอร์ฟัสแผงเดียวนะครับโดยลากแผงโซลาร์เซลล์มาแล้วก็ต่อตรงเลยนะครับไม่ผ่านอินเวอร์เตอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมใช้ผมจะใช้โซลาร์เซลล์สดๆโวลต์ดิบๆนะครับมาใช้ในอุปกรณ์เครื่องมือช่างต่างๆนะที่ผมต่ออนุกรมไว้ห้าแผงเพื่อที่จะใช้งานกับพวกลูกหมูพวกกบใส่ไม้พวกเราเตอร์แกะสลักไม้นะครับเพราะว่าผมต้องใช้พวกนี้ถ้าจะใช้ไฟฟ้าก็จะเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานยังไงเราก็มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่แล้วนะครับผมก็จะต่ออนุกรมกันใช้โดยตรงเลยผมจะไม่มี charger แล้วก็อินเวอร์เตอร์หรือก็ไอ้พวกหม้อแปลงต่างๆนะครับผมจะใช้ระบบ off grid โดยตรงเลยนะครับในส่วนของโซลาร์เซลล์ส่วนจะแบ่งแยกมาชาร์จแบตเตอรี่เพื่อใช้ไฟกลางคืนด้วย โดยจะใช้พวก หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ หลายๆหลอด ส่องแสงสว่างกลางคืนอยู่ได้นานครับ ชาร์จได้อ่ะ ผ่านเวลาผ่านไป สองชั่วโมงนะครับ เริ่มมีคายแก๊สออกมาแล้วนะครับ สังเกตว่าเปลวไฟขึ้นด้านบนคายแก๊สแล้วนะครับก็จะใช้ blower เป่าไป ตลอดนะไม่หยุดนะ blower ถ้าใช้โวลต์ดิบของโซลาร์เซลล์มันก็จะไม่เครื่องไม่ร้อนนะครับ ใช้โวลต์ต่ำๆได้นะครับ ท่านใดที่สนใจที่จะเรียนรู้ การใช้นะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิป มาให้ดูว่า วิธีการใช้การต่อทำยังไงนะฮะของระบบโซลาร์เซลล์เอามาพูดถึงเรื่องถ่านต่อ เผาถ่านต่อนะครับ อ่ะ ก็จะ อ่าฮะ ดูด้านล่างนะ แก๊สเริ่มคายออกมาแล้วก็จะเป่า blower อย่างเดียว เพื่อที่จะส่ง เอาอากาศเข้านะออกซิเจนเข้าไปเพื่อที่ จุดไฟ ครับเป็นส่วนประกอบของ ไฟ เพื่อที่จะพุ่งขึ้นไปข้างบนที่เห็นเป็นควันลอยขึ้นนะไม่ใช่ควัน จากแก๊สนะเป็นควันจากทรายที่ผม เศษใบไม้เศษอะไรที่ติดมากับทรายเศษใบหญ้าที่ติดมากับทราย นะครับส่งผลให้เกิดควัน จริงๆแล้วมันจะไม่มีควัน จะเป็นเปลวไฟ ที่เกิดจากแก๊ส เผาไหม้อบไหม้ ด้านในนะ ของ ท่อนไม้ ก็จะส่งเป็นแก๊ส ย้อนลงตามท่อแล้วก็ขึ้นมา ในส่วนของท่อท่อกลางท่อไฟ ครับ นี่พอ ทรายที่มีเศษใบไม้อะไรมันร้อนแล้ว ไหม้หมดแล้วก็จะควันก็จะหายไปก็เหลือแต่ ท่อตรงกลางนี้นะ ในส่วนของท่อตรงกลางนี้ก็จะเป็น แก๊สที่หมุนวนขึ้นมา เผาไหม้ อบ อยู่ด้านในนะครับ แล้วส่งแก๊สลงไปข้างล่าง พุ่งขึ้นมาข้างบน ก็ ใช้เวลาเผาไปจนกว่าไฟจะ ดับนะแก๊สหมดก็ดับ ถือว่าใช้ได้ อันนี้เป็นการเผาครั้งแรกของผมนะ ก็ไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไงก็มาลุ้นกันนะครับ ผมก็ลุ้นไปด้วยกันกับ ท่านทั้งหลายแหละครับ ที่ เห็นเปลวไฟลุกก็เป็นแก๊สจาก ท่อนไม้ที่อยู่ในถังนะคลายออกมา ก็เกิดเป็นแก๊ส เพื่อเผาไหม้ตัวของมันเองด้านในอบไม้ให้เป็นถ่าน แก๊สแรงมากนะ เสร็จแล้วนะครับเวลา บ่าย บ่ายสองบ่ายสาม นี่ไม่ใช่บ่ายสองโมงครึ่งนะบ่ายสองโมงครึ่งไหม้หมด พอดีผมนอนหลับแล้วตื่นขึ้นมา มันดับไปแล้วไม่ได้ถ่ายตอนมันจะหมดนะฮะ ก็จะมารื้อดูนะครับ หรือสังกะสีที่หุ้มเป็นชนวนหุ้มออก นะครับ มาลุ้นกันว่าถ่านที่ได้จะเป็นยังไง ผมก็ ครั้งแรกของผมก็รู้สึกว่าลุ้นๆอยู่เหมือนกันนะตื่นเต้นว่าจะไหม้หมดหรือว่า ไม่ ไม่หมดนะ ในส่วนด้านบนนี้ก็จะเอาทราย ปกไว้คลุมไว้ เกลี่ยทรายออกส่องดูนะว่าเป็นถ่านไหม้หมดไหมก็มองไม่เห็นนะมันมืดดำไปหมด เกลี่ยทรายออกมา ก็ แงะแงะงัดงัด โคลนที่ อุดรอยรั่วไว้นะ เกลี่ยทรายออกให้หมด ตาม ที่สังเกตว่า ถังเบาๆ ก็ คงคงไม่หมดนะฮะ เป็นถ่านหมด แต่รู้ มาลุ้นกันว่าถ่านจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหน เป็นถ่านเป็นก้อนดีหรือว่าเป็น ขี้เถ้ามีไหมนะ ดู ก็จะเอา เข็มขัดรัดปากถังออก รัด ฝาถังออก เอาละครับ มาลุ้นมาลุ้นกันลุ้นกันอ๋อมีส่องดูด้วย เปิดออกก็เห็นแล้วจะไปส่องทำไมอ่ะ งง งงตัวเอง อยากลุ้นมาก มาดูกันงัดงัดแงะแงะ ว่ากันไป เอาละครับ เปิดแล้ว เปิดแล้ว ลุ้นแล้ว ลุ้นแล้ว แงะแงะ เอามี งัดไม่ออก จับก็ยังร้อนอยู่นะ อ่าผมมา เปิด เวลาประมาณ ห้าโมงเย็น ความร้อนยังอยู่นะยังมีส่องดู เปิดฝาก็เห็นแล้วจะไปส่องทำอะไร ทำมะเขืออะไร ดูแล้ว งัดงัด เปิดดู เปิดดูลุ้นนะ มาลุ้นไปด้วยกัน หาอะไรมางัด ยกดีกว่า จับฝาก็ไม่ได้มันร้อนถุงมือไม่ได้เอามา เดินหา อ้าวท่อนเหล็กก็วางอยู่นี่ ไม่ใช่ เออ นั่นไง ท่อนเหล็กงัด จอบงัดขึ้นมาดู เปิดฝา ตึก ถึงมาไง แน่ส่องดูอีก ลุ้นก่อนเพื่อน ดูดิว่ามันเป็นยังไง ผมอัดไว้เต็มเลยนะครับ ดูว่าเผาเป็นถ่านแล้วจะ ลดลง กี่เปอร์เซ็นต์ ของถังเนี่ย คืนนี้อัดไว้เต็มปิดฝาพอดีเลยนะ ดูครับ ลดลงเกือบครึ่งเนี่ย พอไหม้เป็นถ่านแล้ว โอ้โหถ่านออกมาก็ สวยเป็นแท่งสวยนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับถือว่า ใช้ได้สวยงาม ก็มี พวกเปลือกไม้ก็บินบินออกมา ก็ ดูครับ ต้นหญ้าก็ยังเป็นต้นหญ้าอยู่เหมือนเดิม นะครับ เป็นต้นหญ้าอยู่เหมือนเดิมนะการอบถ่านแบบนี้ใบไม้ก็ทิ้งลงไปก็จะยังเป็นใบไม้อยู่เหมือนเดิมแต่ก็จะกลายเป็นถ่านแล้ว เป็นคาร์บอนไปแล้วนะ ดู แต่มันกรอบมากนะฮะ ต้นหญ้าก็ยังเป็นใบหญ้าก็ยังเป็นใบหญ้าอยู่เหมือนเดิม ก็ถือว่าการอบถ่าน แบบถังไร้ควันนี้ก็ได้ถ่านที่สวยงามเป็นแท่งสวยนะแต่ก็เบาเปราะนะ ข้อสำคัญนะ ในเรื่องของการ เก็บเนี่ย เอาออกมา มาสังเกตดูว่ามัน มีความร้อนอยู่หรือไม่ฮะ สำหรับท่านใด ที่สนใจ จะเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องมือเครื่องใช้การซ่อม การใช้โซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์แบบง่ายๆสไตล์ นายใบหม่อนก็ติดตามมานะครับติดตามเดี๋ยวผมจะมีคลิปต่างๆที่ผมทำไว้แล้วแหละแต่ผมยังไม่ลงผมจะใช้ในการต้ม การอบการ ซักผ้า โซลาร์เซลล์โดยตรงไม่มี อินเวอร์เตอร์ไม่มีหม้อแปลงใดๆนะครับไม่แปลงเป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ ใช้กระแส ดี ซี ตรงเลยสำหรับโซลาร์เซลล์ที่ผมใช้ นะครับเดี๋ยวผมจะนำคลิปมาลงให้ และวิธีการ ให้ชม ในคลิปต่อๆไปขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับที่ติดตามนะครับ หากท่านใดสนใจก็ติดต่อที่ Facebook นะครับสันติภาพก่อยุทธนายใบหม่อนครับน้ำดื่มตาใบหม่อน ในส่วนของไลน์ก็มีแต่จะ เดี๋ยวปักลิงก์ไว้ให้นะครับใน ด้านล่าง ขอบคุณที่ติดตามครับผมขอบคุณครับ